เป็นตู้เบส ตู้เบสนะฮะ3รุ่นเลยลูกค้า ตัวนี้หนัก ลอยนุ่มนะลูกค้าหนักลอยนุ่มนะหนักก็คือพวก รถแห่เขาใช้กันนะลูกแห่รถแห่เป็นรุ่น BV นะลูกค้าจะเป็นรุ่น BV 15 BV 15 หมดเลยนะ3ตัวนี้หนักลอยนุ่มเนี่ยเป็นตู้เบส15 หมดเลยเดี๋ยวต้องใช้สีแห้งช้านะ ใช้สีแห้งช้าสีระเบิดสีแห้งช้าไม้20 มิลนะไม้20 มิล เป็นไม้เนื้อแข็งนะต้องใช้ไม้เนื้อแข็งนะก็ตะแกรงเหล็กก็หนาๆ 0.8 นะตะแกรงเหล็กเนี่ยตะแกรงรูหกเหลี่ยมนะลูกค้าเป็นรูหกเหลี่ยมนะเป็น 0.8 อ่ะเป็น 0.8 ส่วนดอกเนี่ย ดอกเฮียต้อยใช้ดอก500 วัตต์ โครงปั๊มนะไม่ใช่โครงหล่อโครงปั๊มดอก500 วัตต์โครงปั๊มแม่เหล็กของดอกเนี่ยเฮียต้อยนำเข้ามาเองนะแม่เหล็กของดอกก็160 มิล160 มิลนะแม่เหล็กของแม่เหล็กที่ดอก15 นิ้วนะเป็นกระดาษเนื้อแข็งอ่ะกระดาษแข็งแม่เหล็ก160 มิลนะลูกค้าที่เอามารีวิวนี่มันของตัวอย่างนะถ้าลูกค้าสั่งใหม่ก็ลูกค้าได้ของใหม่นะลูกค้าได้ของใหม่นะไอ้นี่มันเป็นของตัวอย่างที่เฮียต้อยเอามารีวิวนะ รีวิวเรื่องเสียงนะเดี๋ยวเฮียต้อยจะเอาไว้ท้ายคลิปนะ ตอนนี้เฮียต้อยจะ บอกรายละเอียดของรุ่นก่อนว่ามันเป็นยังไงแบบไหนนะลูกค้านะเรื่องราคาเดี๋ยวเฮียต้อยจะเอาไว้ ท้ายๆนะ อันนี้เขาเรียก BV รุ่นหนักรุ่นกระแทกอันนี้ก็จะเป็นออเดอร์6ออเดอร์6ก็นุ่มลอยนุ่มลอยก็นุ่มลอยสำหรับร้องเพลงคาราโอเกะก็ดีก็ใช้ไม้ตัวเดียวกันฮะเป็นไม้เนื้อแข็ง20 มิลตัวเดียวกันก็ดอกก็คือดอกตัวเดียวกันนะดอก500 วัตต์เป็นโครงปั๊มนะคือดอกตัวเดียวกันหมดเลยนะเป็นดอกเป็นแบรนด์นากาชินะดอกของนากาชิดอกเฮียต้อยนำเข้ามาเองเป็นไม้20 มิลนะลูกค้าความลึกของตู้ก็15 นิ้วนะเบส15 นิ้วความลึกของตู้ก็70 เซนนะความลึกของตู้70 เซนนะ ความกว้างของตู้ก็46 เซนนะลูกค้า46 เซนเขาเรียกรุ่นออเดอร์6นะ ความสูงก็ความสูง68นะลูกค้ามีตะแกรงกันหนูนะ ตะแกรงกันหนูได้ด้วย ตะแกรงกันหนูนะเป็นแบรนด์นากาชินะลูกค้าเป็นแบรนด์นากาชิ ตะแกรงกันหนูเป็นแบรนด์นากาชิ ออเดอร์6ลอยส่วน2รุ่นเนี่ยราคาเท่ากันฮะ2,590รุ่น BV กับรุ่นออเดอร์6ราคาเท่ากันเลยนะ2,590ฟรีค่าขนส่งนะลูกค้าฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทาง 2,590 ฮะลูกค้า2รุ่นราคาเดียวกันเดียวนะ อย่างตู้เนี่ยพร้อมดอกเลยนะลูกค้าไม่ใช่ตู้เปล่านะราคานี่คือพร้อมดอกเลยฮะลูกค้า